อ่ะช่วงนี้มีแต่เรื่องร้อนๆ เชฟโคโลโดคอมพัง คราวแล้วซ่อมไปแล้ว พัง <laughs> พังอีกแล้ว ระบายไม่ทันสาดเต็มเลย แล้วก็ซื้อคอมใหม่มาแล้วก็แผงมันใหม่นี่อยู่นี่นะครับ กับ All New ปี สิบสอง ยูโรสาม คอมเสียงดังนะครับ นี่รั่ว รั่วนะครับ แล้วก็รั่วของนี่ รั่วซีลด้วย ซีลคอม เขาบอกว่าเพิ่งมาดังได้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยแสดงว่าไปเติมน้ำยามาแล้วนะ ไปเติมน้ำยามาแต่ไม่เติมน้ำมันนะครับ ต้องดูด้วยนะ เวลาเติมน้ำยานะ เอาน้ำยาอะไรมาเติมให้นะเกรดแบบไหนนะครับ เนี่ยคอมหอนแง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 เนี่ยลั่นเลย อยู่ในรถนี่ลั่นเลยแง่แง่แง่เลยแม่งอย่างกับมอไซค์บิดตามอ่ะนะครับ เหมือนมอไซค์บิดขี่ตามมาประมาณนั้นก็เดี๋ยวรอเมล่ามาเอารถกับซิลฟี่นะครับซิลฟี่ก็ยังอยู่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเจ้าของยังไม่มีเวลามาเอานะครับ เดี๋ยวเขามาเอา เดี๋ยวนี้ถอดท่อแอร์ก่อน เดี๋ยวดูดิเงี้ยวเงี้ยวยุ่ยหมดแล้ว เปื่อยหมดแล้วบวมหมดแล้วนะฮะแบบเนี้ยน้ำมันนะครับ น้ำมัน เดี๋ยวเปลี่ยนท่อนี้ใหม่ แล้วก็เติมน้ำมันคอมแบ็กแต่อาจจะไม่หายนะ เสียงลั่นๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าปล่อยให้เป็นมาเยอะนะโอเคนะครับ รู้เรื่องแค่นี้ก่อน